สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบรมราชินีศรีสยาม ก้องพระเกียรติระบือลือเรื่องพระนาม ทุกเขตคามแซ่ซ้องสดุดี ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมมนัส คู่กษัตริย์ยืนยงคงศักดิ์ศรี จตุรพิธพรพิพัฒน์จำรัสทวี คู่ภูมิมั่นคงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายพีระเมศ วุฒิธรเนติรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่